อันนี้คือทางไปร้านอาหารเลยเนี่ย
มันจะมีร้านอาหารจริงๆใช่ปะนั่นไงโดนหลอกไง ข้างหน้าเนี่ยอะไรใช่ปะต้องไปกินอีกร้านหนึ่งชื่อว่าร้าน
ไม่รู้ไปหาแถวตลาดโต้รุ่งเอาแล้วกันไม่หา มันจะได้
ระหว่างเดินทางไปจังหวัดน่าน เราแวะทำธุระกันที่เมืองสวรรคโลก ก็เลยหาที่แวะพักแวะกินกันก่อน มาดูกันว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจไหม ที่พักคืนนี้ของเราชื่อว่า Three Sis Resort น่ารักจังอย่างกับคาเฟ่เลย
โอ้ดูดี
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เออดี
กว่าจะเดินทางมาถึงพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินและ แต่ก็ยังพอมองเห็นบรรยากาศสวยๆยามเย็นของที่นี่ โซนด้านหลังของรีสอร์ทที่ดัดแปลงมาจากทุ่งนา ดีไซน์ร่องน้ำให้คดเคี้ยวเป็นรูปทรงสวยงาม มีการปลูกแนวดอกหญ้าตลอดทางเดิน พร้อมกับการตกแต่งมุมแคมปิ้งน่ารักน่ารัก ตรงนี้บอกเลยว่ามีมุมสวยๆเก๋ๆให้เราเก็บภาพสวยๆเยอะเลยค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว ขอตัวไปเก็บของเข้าห้องพักกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็
อย่างรกเลย อันใหม่อ่ำดี
มานั่งดูสามีขนของค่ะ ส่วนเราก็นั่งสวยๆ ชิลๆ ห้องพักของเราวันนี้เป็นห้องเบอร์หกนะคะ
ไขประตูห้องเข้าไปกันเนาะ โต๊ะทำงานตู้เย็นน้อย
ก็คือ
และทีวีก็มาตรฐาน
กล้อง กล้องโดรนทุกสิ่งอย่างก็แบบกองอยู่หน้าห้องแล้วก็เดินเข้ามาถ่าย
ใช่ห้าร้อยเก้าสิบมีพับอย่างนี้ด้วย
ห้องนี้ทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อแล้ว
เยี่ยม
สบายใจได้
อันนี้คือทางไปร้านอาหารเลยเนี่ย
มันจะมีร้านอาหารจริงๆใช่ปะเฮ้ยแต่มันแบบมันไม่มีไฟใดๆไม่มีป้ายใดๆเลยนะ
ครับนี่มีบ้านคนอยู่
เฮ้ยแต่มันมันเปลี่ยวมากเลยอะ
ขณะนี้ก็เป็นเวลาแค่หนึ่งทุ่มครึ่ง
อย่างกับเที่ยงคืน
เห็นอะไรตาเขียวๆ
อุ้ย หลบค่ะหลบค่ะลูก นอนกันละเนระนาดนั่นไงโดนหลอกไง ข้างหน้าเนี่ยอะไรใช่ปะ
สรุปว่ามีร้านนะครับแต่ปิด
สรุปคือโดนหลอกนะ
ใช่
ต้องเปลี่ยน plan กระทันหันต้องไปกินอีกร้านหนึ่งชื่อว่าร้าน
ไม่รู้ไปหาแถวตลาดโต้รุ่งเอาแล้วกันไม่หา มันจะได้ มีแน่นอน
เอออะไรก็ได้ตอนนี้คือหิวมาก อ๋ออันนี้มันเป็นเหมือนถนนคนเด
ที่เราเคยมาเดินไง
ินอ่าใช่ มันเป็นถนนคนเดินก็จะมีอาหารแบบเยอะแยะเลย ตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่ถนนคนเดิน
สวรรคโลก
สวนคโลกเออ <laughs> นึกตั้งนาน โถตื้นมาก เดินเข้ามาลึกหน่อยรู้สึกว่าร้านมันจะคึกคักกว่าเนาะ
อืม
แต่ก็คนก็ไม่คึกคักอยู่ดี เป็นเพราะโควิดเหรอ
เป็นเพราะดึกแล้ว
อาหารตามสั่งร้านนี้ร้านแรกชื่อร้าน
อาร์ซี
อาร์ซี
อาร์ซี สาย
สายเหรอ
สายสอง
สายสายแปดสิ
สายแปด
ร้านนี้ได้ข่าวว่าแบบห้าดาวเลยแหละทุกคน
สี่จุดแปด
เอ้ย เอาเหรอ สี่จุดแปด โอเค เดี๋ยวเราได้คะน้าหมูกรอบราดข้าว แล้วก็ต้มยำรวมเนี่ยในยุคของกรุงสุโขทัย มันจะมีเมืองเขาเรียกว่าเมืองลูกหลวงอ่ะ ชื่อว่าเมืองศรีสัชนาลัย อ่า อาณาจักรล้านนา ก็คือเข้ามาตีแล้วก็มายึดเมืองนี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออะไรนะ
เชียงชื่นเชียงชื่น
เชียงชื่นไอ้เหี้ยเลย
เออเพราะว่ามาจากเหนือก็ต้องเป็นเชียงเออ
อ่ะ
นี่เราอัดอยู่ <laughs> โอเคอัด
<laughs> ทีนี้ต่อมาก็คือสุโขทัยอ่ะก็สามารถยึดคืนได้โดยพระบรมไตรโลกนาถ
โอ้โห
โอ้โหเก่งปะล่ะเก่งปะล่ะ
เช็คไหนเนี่ย
<laughs> ก็คือมายึดคืนได้แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองสวรรคโลกจนถึงปัจจุบันนี้เลย
อ่าที่มาที่มา
เข้ามาแล้วทุกคนหิวมากเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างที่เราสั่งไปเนาะ ต่อมาก็จะเป็น เอ่อ
กะเพราหมูสับ
อะไรวะกะเพราหมูสับไข่ดาวทำรวมมิตรน้ำข้น เดี๋ยวจะมาชิมกันนะว่ารสชาติเป็นยังไง อืม ร้อน แต่อร่อยอ่ะ อร่อยมากรสชาติแบบว่าเข้มข้นมาก เผ็ดจีเลย ก็ก็ควรได้สี่จุดแปดอ่ะ
ว่าไงต้มยำ
ต้มยำยังไม่ชิมเลย
ลองซดซิซดซิ
อ่ะ ลอง
ถึงมาก
ถึงไหน
ถึงสวรรคโลกเนี่ยใครสาย extreme ครับรสชาติรสชาติจะแบบว่า
จี๊ดจี๊ด
ใช่ใช่
เผ็ดแบบเผ็ด เผ็ดก็เผ็ดเลย แล้วก็
แต่กลมกล่อมนะ
ตอนนี้ก็ขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ พรุ่งนี้ก็มาดูกันว่าเราจะไปตรงไหนกันบ้างเนาะ เช้านี้ก่อนจะเช็คเอาท์ออกจากที่พัก เราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆของรีสอร์ทกันอีกสักรอบ แสงที่แตกต่างจากแสงยามเย็น ดูอบอุ่นกว่า มองเห็นความเขียวขจีของทุ่งนาดอกหญ้าได้ชัดกว่า สวยงามไปอีกแบบนะคะ ที่นี่เป็นที่ที่มีความน่ารัก มินิมอล เรียบๆ ห้องพักสะอาดตามมาตรฐาน บรรยากาศค่อนข้างสงบ ธรรมชาติ ที่สำคัญคือราคาประหยัดมากๆ สำหรับเราสองคนถือว่าเป็นที่พักทางผ่านที่สร้างความประทับใจได้เหมือนกันนะ ถึงเวลาที่จะต้องเดินทางต่อแล้ว แต่ก่อนจะออกจากเมืองสวรรคโลก ขอไปแวะหาของกินอร่อยๆที่ร้านระเบียงกาแฟเพื่อเติมพลังกันสักนิด ร้านนี้เป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์ลูกทุ่ง ติดกับทุ่งนา อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อน แดดแรงมากๆ แต่ความเขียวของทุ่งนาก็ทำให้เราสดชื่นได้ เมนูอาหารในร้านก็จะมีทั้งเมนูข้าวต่างๆ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสูตรโบราณ ผัดไทย แล้วก็ของทานเล่น เรียกว่ามีตัวเลือกเยอะแยะมากมายจริงๆ เราก็ยังได้ฟีลเมืองเก่าสวรรคโลกมากๆ ดูจากหน้าตาอาหารแล้ว น่าทานมากๆ รู้สึกเลยว่าต้องอร่อยแน่ๆ มาลองชิมกันเลยนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะอร่อยเหมือนกับหน้าตาที่เราเห็นไหม
โอ้ยเส้นผัดไทยแบบนี้แหละคือสุโขทัย เอา อืม
คือยังไงดำดำแบนแบนใสๆ
ใช่มันจะแบนๆดำๆ
อืม
ของที่อื่นมันก็จะแบบ ของไม่ถูกอะ
อืม
มันจะหนืดๆด้วยใช่ไหม
แล้ว แล้วไข่มันจะแบบแงะไข่มันตีอ่ะ
อืม
อืมอืม
กะเพราอร่อยมาก
กะเพราอร่อยมากอืม
อันนี้อร่อยมาก นี่อร่อยมาก ชิมค่ะทุกคน
เออ
อร่อยเลยอ่ะ
น้องพิมพ์ ชิมกะเพรา
ได้
อร่อย
กะเพราเนี่ยอร่อยมากทำไงดีอ่า
ผมช่วยกัน
อร่อยอ่ะ
อืม
อันนี้อร่อยว่ะ
อืม กลิ่นดีอ่ะเซ้งอ่ะ
อร่อยเลยอ่ะ
อืม
<laughs> อร่อยทุกอย่าง อืม กากหมูดีมาก อร่อยทุกอย่าง
ขอให้พระเจ้าลงโทษอย่างหนักสั่งตอนหิวเนี่ย โคตรเยอะเลย อ้าว
กระดูกสันหลัง
อันนี้อ่านดูเหรอ
ฮะไม่ได้อ่าน
คือเมื่อกี้แบบจัดเต็มมากอะเวลากินอ่ะ
อ่านี่แหละ เอาไปตัด
เรียวๆ
อิ่มกันแล้วก็มาดูโซนนอกร้านกันบ้าง ที่นี่จะตกแต่งเป็นสถานที่จำลองที่มีทั้งกระท่อมปลายนา หุ่นปั้นควาย หุ่นปั้นชาวนา เสมือนได้สัมผัสวิถีชีวิตชาวนาจริงๆ ดูแล้วก็น่ารักมากๆ ถึงเวลาที่จะต้องโบกมือบายบายเมืองสวรรคโลกจริงๆละ เมืองนี้ถือว่าเป็นเมืองเล็กๆที่สงบไม่วุ่นวาย แล้วก็แอบมีมุมน่าสนใจเยอะอยู่ ทั้งที่เราไม่ได้ตั้งใจแวะเที่ยวจริงจัง แต่หนึ่งคืนกับอีกครึ่งวันที่อยู่ที่นี่ ก็ทำให้เราสองคนเริ่มหลงเสน่ห์เมืองสวรรคโลกได้เหมือนกัน ไปกันค่ะทุกคน จังหวัดน่านรอเราอยู่ เราจะไปนอนพักที่นั่น สองสาม วัน ไปพักผ่อน พักสมอง แล้วก็ค่อยกลับมาลุยงานกันต่อ